สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรา ก็มาอยู่กันที่คอนโด ที่ใจกลางในย่านรัชดานะครับคือชื่อว่าคอนโด 624 คอนโดเลตรัชดา36 นะครับผม
ว้าว
คอนโดนี้คือทำเลดีมากนะครับ แล้วในห้องเนี่ยเรามาดูกันห้องคือตกแต่งใหม่หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ตามเข้ามาเลยครับ ว้าวว้าวว้าว
โอ้
แล้วดูห้องดูส่วนของเคาน์เตอร์ครัวครับคือเคาน์เตอร์ครัว built-in นะครับผม ของที่อยากจะให้ตามนี้นะครับเรามีไมโครเวฟให้ด้วย เคาน์เตอร์ครัวครับตรงนี้เนี่ยก็คือ ถ้าเราจะติดเตาไฟฟ้าที่ดูดควันเพิ่มก็ทำได้เลยนะครับ แล้วมาสู่ส่วนของโต๊ะกินข้าวครับโต๊ะกินข้าวเป็นไงครับ
โอเค ดีเลย สวยค่ะสวยมากเลย
โต๊ะกินข้าวคือเก๋ไก๋หรูหราไฮโซนะครับ ช้อนทองนี้ก็แถมไปด้วยนะครับผม เป็นไงฮะ
<laughs>
ที่พับผ้าเช็ดปากนะครับสวยงามเหมือนอยู่ในภัตตาคารหรูหรานะครับผม แล้วก็ตกแต่งด้วยครับ โคมไฟนะครับ โคมไฟห้อยลงมาสร้างความหรูหราไฮโซเวลากินข้าวก็เป็นไงครับเหมือนอยู่ในภัตตาคาร เดี๋ยวนี้คือเราไม่ต้องออกไปกินข้าวนอกบ้านเราก็กินข้าวในบ้านนี่เราก็หรูได้นะครับ อย่างนี้ดีไหมครับ
เนี่ยขอซูม ดูใกล้ๆนะคะ
นี่ของใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับการจัดช่อดอกไม้เป็นไงครับสวยงามไหมครับ ใครเป็นคนจัดให้ครับเนี่ย
จัดเองเลยค่ะ
จัดเองกับมือนะครับเดี๋ยวกลับไปจัดใจต่อเลยนะครับ เรามาดูส่วนของเรื่องห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องเล่นไหมครับนี่คือโซฟาก็โซฟาใหม่นะครับผมใหม่กิ๊บเลย นั่งเล่นสบายมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไหมครับ
สบายไหมคะสบายไหมคะโซฟาใหม่
สบายมากนะครับผม
นิ่มไหมคะนุ่มไหม
นั่นกำลังดีครับผม
<laughs>
นี่ให้หมดนี่นะครับแล้วก็โคมไฟครับสร้างความหรูหราแล้วครับผม แล้วก็โต๊ะหน้าโซฟาก็ สวยงามครับ แล้วเราก็มีชั้นวางทีวีให้แล้วนะครับ จะใส่ ใส่จัดทีวีมาได้แล้วก็ จะใส่หนังสือให้เราก็ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม สามารถที่วางหนังสือแบบนี้ได้ แล้วข้างๆเป็นไงข้างๆเรามี ต้นไม้มงคลนะครับผม
ชื่ออะไรคะ
ต้นครับออมเงินออมทองครับผม
โอ้ ออมเงินออมทองอยู่แล้วรวยเลยค่ะ
ครับผมอยู่แล้วเก็บเงินเก็บทองได้มากมายนะครับผม แล้วเราดูครับดูวิวตรงนี้ครับวิวโล่งนะครับ วิวก็คือเป็นวิวของหมู่บ้าน วิวโล่ง
ใช่ค่ะวิวแม่บล็อกนะคะ
แล้วระเบียงก็ระเบียงกว้างนะครับผม วิวไม่บอกครับวันนี้เราอยู่ที่ตึก B ชั้น 7 นะครับผมวิวโล่งมากวิวฝั่งนี้ มองแล้วโปร่งโล่งสบายตานะครับ ตอนนี้เขาวางคอมเพรสเซอร์แอร์เรามีแอร์ห้องนี้เรามีแอร์ถึง2ตัวด้วยกันนะครับผม
อ๋อมาอยู่ไม่ต้องติดแอร์เพิ่มแล้วนะคะ
ครับผมห้องอื่นนี่คืออาจจะให้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่เราให้กันไป2 ตัว
ถูกต้องใช่เราติดให้เลยสองตัวค่ะ
สวยงามสวยงามครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยไหมครับ เดี๋ยว
ค่ะ
ตามดูที่ห้องนอนครับผม
ไปเลยค่ะ
ครับผมตามดูห้องนอน ห้องนอน
ว้า ว
ว้าวว้าวว้าว
น่านอนมากเลย
ทุกอย่างที่เราให้ตามนี้เลยนะครับ เตียงนี้เตียงมันยางพาราอย่างดีนะครับผม นอนแล้วนอนแล้วนอนสบาย ผ้าม่านเป็นผ้าม่านพับนะเรานอนก็เราก็แค่รูดขึ้นรูดลงได้นะครับ
โอเค
นอนเราก็ได้วิวโล่งอีกแล้วครับผม อันนี้คือดูเราดูตรงนี้ดูผนังตรงด้านนี้ครับผม เราเนี่ยบรรจงออกแบบ
ค่ะเป็นยังไงคะ
อย่างดีครับคือด้วยเราแบบแผ่นเซาะร่องสร้างความหรูหราครับผม
อื
เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยนะครับ
ม สวยมากเลยค่ะ
อันนี้เราให้หมดเลยครับหมอนเงินหมอนทอง หมอนทองไม่ใช่ทุเรียนนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ทุเรียนหมอนทองนะคะ
เรามาดูนี่ครับผม
อืมผ้าก็ผ้าอย่างดีนะคะ
อีกอย่างหนึงครับผม เรามาดูนะครับโต๊ะเครื่องแป้ง
อ่า
เราตามดูโต๊ะเครื่องแป้งครับเรามีกระจกให้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่แต่งหน้าตรงนี้ สบายเลยนะครับ มีน้องกระต่ายมาสร้างความน่ารักเก๋ๆให้ด้วยนะครับ
นี่ มีกระต่ายให้ด้วย
ในที่เราปิดไฟตอนคืนเนี่ยเราก็มาเปิดโคมไฟใช้ได้นะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วมาอีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ ครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยต้องชอบตรงนี้เพราะว่าอะไรครับตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ถึง4บานครับผม ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ถึง4บานด้วยกัน สามารถเก็บของได้แบบเยอะมากนะครับ บางห้องนี่อาจจะแค่แบบ2 บานแต่นี่คือจัดไปเลยก็4 บานเต็มๆตอนนี้ยังมีกระจกให้แต่งตัวได้อีกนะครับ นี่มีกระจกให้แต่งตัวได้เต็มๆเลยนะครับ
ห้องกว้างห้องนอนกว้างเลยนะคะ
โอเคห้องนอน ครับผมห้องนอนกว้างมากครับผม
น่าอยู่
ห้องนี้คือแบ่งเป็นสัดส่วน เรามาดูอีกจุด ถัดไปนะครับผม เราดูเห็นความกว้างของห้องนอนมากครับ ผมสูง170ก็ยังแบบว่ากว้างๆนะครับ
โอเค
เราดูจุดหนึ่งครับผม นี่ครับห้องน้ำแต่เราดูตรงนี้ทางเข้าห้องน้ำเป็นไงครับมี กระจกให้แต่งตัวก่อนออกไป ก่อนออกจากห้องได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ในห้องน้ำคือเราก็กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้แล้วนะครับ
โอเค เลย
มีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วนะครับผมไม่ต้องซื้อมาแล้ว มีกระจกเดียวเต็มผนังเลยครับ
ตามนี้เลยค่ะ
ครับผม ห้องนี้ครับเขาเป็นห้องที่ขนาด ถ้าขนาดตามโฉนดคืออยู่ที่28ประมาณ 28.5 ตารางเมตรนะครับ ห้องคือแบบแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับ
อืม
เหมาะที่อยู่แบบคนเดียวหรือว่า2 คนก็ยังได้นะครับก็ยังสบายๆ ห้องด้วยความกว้างมากครับ แล้วตรงนี้ก็ถือว่าทำเลดีนะครับผม ตรงจากตรงนี้เนี่ยไปถนนใหญ่รัชดาภิเษกเพียงแค่200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ออกไปก็เจอ
อืม
ปั๊มน้ำมันทั้งซ้ายและขวาครับแล้วก็ตรงฝั่งตรงข้ามก็มีศาลอาญา รัชดา หรือว่าจะไป MRT เนี่ยก็สะดวกทั้งลาดพร้าวนะครับหรือว่าจะอีกสายหนึ่งคือ BTS และโยธินก็สะดวกครับแค่ประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
อื
นั่งวินไปเนี่ยแค่ประมาณ20
ม
บาทครับผม แล้วก็ข้างหน้าก็ออกไปปากซอยก็เจอป้ายรถเมล์เลยครับสะดวกทั้งใช้รถเมล์หรือว่ารถสาธารณะรถไฟฟ้าหรือว่า จะขับรถเดินทางก็สะดวกครับเพราะว่าใต้ตึกก็คือมีที่จอดรถ จอดได้ห้องละ1 คันนะครับ แล้วก็ส่วนกลางที่นี่ถือว่าถูกมากครับผมแค่เพียง30 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองครับ ปีหนึ่งคือตกแค่แบบหมื่นต้นๆเองครับผม
อืม โหใจกลางรัชดาส่วนกลางแค่30 บาทเองนะคะ
ครับผมแจ่มเลยครับ ถือว่าถูกมากๆเลย แล้วก็เรามีฟิตเนสให้ใช้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มีที่จอดรถมีรปภ.เนี่ยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ดีไหมครับเพื่อนๆ คือถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยคือทักมาเนี่ยเรามีราคาพิเศษให้ครับ ถ้าเกิดจองในเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับมีโปรโมชั่นอะไรครับบ้างครับ ราคาบอกไว้เลยว่าไม่ถึง2ล้านนะครับ เพียงแค่ 1.79 ล้านบาทเท่านั้นครับผม
ว้าว ราคานี้ใจกลางคอนโด
ครับผม กับห้อง
ที่อยู่ในเมืองขนาดนี้นะคะ ราคาหนึ่งแค่ไม่ถึง2 ล้านนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะเพื่อนๆ
กับห้องที่แบบตกแต่งใหม่หรูหราไฮโซขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆติดต่อมาได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็ จบกันเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราดูห้องต่อไปกันอีกทีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย